ใครจะเหยียดหยามจะยิ้มและยอม
รู้ใช่ไหม ว่าคุณมนจะขายให้ใคร
ไม่สำเร็จหรอกคุณ เพราะฉันซื้อกระเป๋าใบนี้แล้ว ทีหลังอ่ะ จะตัดสินใจซื้ออะไรอ่ะก็คิดให้มันเร็วๆหน่อยนะ ไม่ใช่คุณที่มีรสนิยม
ชั่วดัดจริตตอแหลนี่บ้านนะไม่ใช่ต้อง อีเวนแกมันดอกร้อยเล่ห์หน้าตื้อใจร่านอีสันดานร่านตัวแกน่ะมันโรคโลกีจับใจ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอีจกรี
ขอบคุณมากที่ด่าเจ๊ช็อกโกแลต
นฤดี แก แกใช่ไหม แกดึงตัวคุณใหญ่ไว้ เขามีความสุขกับฉัน ฉันให้ความสุขเขาได้มากกว่าแก
ฉันก็ไม่อยากเฉียดเข้าไปใกล้หรอก กลัวติดโรคผู้ชาย
ใครจะเหยียดหยามจะยิ้มและยอม
ให้ความสุขเขาได้มากกว่าแก ฉันก็ไม่อยากเฉียดเข้าไปใกล้หรอก กลัวติดโรคผู้ชาย